สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่คลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาชมต้นกล้วยพัดที่ปลูกอยู่หน้าบ้านณตอนนี้นะครับ ต้นสูงตระหง่านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปลูกอยู่ข้างริมรั้ว เราจะสังเกตความสูงของเขานะครับ จะสูงเกือบเสาไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปลูกห่างจากบ้านอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรด้วยกันนะครับ รู้สึกอายุของเขาตอนนี้นะครับ ก็เกือบจะประมาณ สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียวในการปลูกต้นกล้วยพัดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าคิดดีหรือยังนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกต้นกล้วยพัดเพื่อให้เป็นไม้ประดับในสวนอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มันก็จะมีทั้งในส่วนของความสวยงาม และที่สำคัญก็คือเราต้องคิดก่อนนะครับว่ามันจะมีผลกระทบกับบ้านเรือนที่เราปลูกอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมารู้จักกล้วยพัดก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ต้นกล้วยพัดนี้นะครับจะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีลักษณะโดดเด่น เขาจะมีลำต้นที่คล้ายปาล์มนะครับ ใบคล้ายกล้วย แล้วก็เป็นพืชในวงเดียวกันกับอักษาสวรรค์ ยังไงก็ตามนะครับ การจำแนกกลุ่มพืชในวงนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียง เพราะว่าบางครั้งก็นำกล้วยพัดไว้ในส่วนของสกุลเดียวกันกับกล้วยนะครับ กล้วยพัดนี้จะเป็นพืชมีเหง้านะครับ แล้วก็มีก้านใบยาว ใบเขาจะมีสีเข้ม ยื่นดิ่งขึ้นจากโตต้นนะครับ ยาวเต็มที่ราวประมาณ สาม เมตร แล้วก็กว้างราว ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร มีเหง้าฝังอยู่ใต้ดินนะครับ และเมื่อโตขึ้นอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ ก็จะโผล่พ้นดิน แล้วก็แผ่ใบเป็นสมมาตรนะครับ รวมความสูงทั้งหมดเต็มที่ก็อยู่ที่ เก้าถึงสิบแปด เมตรเลยทีเดียว สูงเกือบเท่าเสาไฟฟ้านะครับ ส่วนขนาดลำต้นนั้นก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางราวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ตรงโคนใบก็จะมีลักษณะโค้งอุ้มน้ำได้มาก ดอกของกล้วยพัดก็จะมีสีขาวขุ่น มีขนาดเล็กกระจุกเป็นช่อ มีช่อดอกยาวถึง สามสิบ เซนติเมตร เขาจะออกดอกได้ตลอดปี แล้วก็มีผลสีน้ำตาล ส่วนภายในเมล็ดก็จะเป็นเมล็ดสีฟ้านะครับ กล้วยพัดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด แล้วก็หน่อหรือว่าเหง้า สามารถปลูกในดินทรายหรือว่าดินเหนียวที่มีการระบายน้ำ แล้วก็มีความชื้นพอสมควรนะครับ นอกจากนี้นะครับ กล้วยพัดก็มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Traveler's Tree เป็นไม้ประดับที่ถกเถียงกันมานานว่าผลของเขาเนี่ยกินได้หรือเปล่า ทั้งๆที่กว่าจะปลูกจนเห็นผลออกมานั้นได้ยากมาก ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ใบนะครับ ต้นกำเนิดของต้นกล้วยพัดมาจากประเทศศรีลังกา นำเข้ามาปลูกในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ แล้วก็นิยมปลูกในวัดและศาสนสถานต่างๆ จึงมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่ากล้วยลังกานั่นเองนะครับ ข้อสังเกตของคิดฮอดอีแม่นะครับ กล้วยพัดอาจจะมีความสูงใหญ่ได้ถึง สาม เมตร ทำให้เสี่ยงต่อการโค่นล้มเมื่อลมพัดแรงๆนะครับ เราไม่ควรจะปลูกใกล้กับตัวบ้าน แต่ว่าความสวยงามของกล้วยพัดก็ทำให้หลายคนหลงไหล นำเง่ามาปลูกภายในรั้วบ้าน ซึ่งก็น่าจะเป็นอันตรายอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขนาดนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ มีคำถามนะครับจากหลายๆท่านว่ากล้วยพัดออกดอกแล้วจะตายหรือเปล่า หากเป็นต้นกล้วยบางสายพันธุ์ที่มีผลกินได้นั้น ปลูกออกปลีออกดอกแล้วก็จะตาย เพราะเป็นพืชล้มลุกนะครับ แต่ว่ากล้วยพัดนี้มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้น เพราะว่ามีอายุยืนยาวกว่า สิบ ปี แล้วก็มีลำต้นที่สูงชะลูดอย่างที่บอกไปแล้วสูงได้ถึง สาม เมตร เอาไปเพาะได้ด้วยวิธีการแตกหน่อ แล้วก็เพาะเมล็ด หากต้องการเห็นดอกก็ต้องรอราวประมาณ สาม ปีเลยทีเดียว กล้วยพัดจะหันหน้าเข้าหาแสงได้ด้วยตัวเองนะครับ กล้วยพัดหนึ่งต้นออกดอกได้หลายครั้ง แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่ผลัดใบทำให้ก้านของใบหล่นลงมาเลยทีเดียวนะครับ ข้อสังเกตที่สำคัญนะครับก็คือกล้วยพัดเป็นต้นไม้นะครับ รากของกล้วยพัดก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวโครงสร้างของเสาได้เช่นเดียวกัน หากปลูกไว้ชิดรั้วหรือว่าชิดเสามากจนเกินไป แล้วเสาเกิดชำรุดมีรูพรุน รากของต้นไม้ก็จะเข้าไปทำให้เป็นร่องได้ เช่นเดียวกันกับต้นไม้อื่นๆ อันนี้ต้องระมัดระวังตามที่คิดฮอดอีแม่บอกไปแล้วนะครับ และมีคำถามนะครับว่าถ้าเราต้องการถอนต้นกล้วยพัดแล้วปรับพื้นที่ล่ะครับ ก็มีเจ้าของบ้านที่เคยปลูกต้นกล้วยพัดไว้ในบ้านเดี่ยวโครงการบ้านจัดสรร แล้วต้องการรื้อกล้วยพัดออก หากตัดส่วนลำต้นออกไปแล้วเหลือแต่ตอ ก็จะเกิดปัญหาปลวกขึ้นนะครับ และก้านของใบกล้วยเองที่แก่เนี่ยก็จะหล่นลงมาทับกับข้าวของด้านล่างเสียหาย และบางบ้านที่เคยปลูกแล้วเนี่ยบอกว่าจะมีช่วงที่กล้วยพัดผลัดกิ่ง และใบมักจะยื่นไปสู่บ้านข้างๆ ทำให้เกิดความรำคาญแก่เพื่อนบ้านได้ เจ้าของบ้านก็ต้องตัดสินใจถอนออกนะครับ โดยสรุปแล้วการปลูกกล้วยพัดไว้ใกล้บ้านนั้นไม่เป็นอันตรายนะครับ แต่หากต้นกล้วยพัดเติบโตใหญ่ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้แก่ผู้อยู่อาศัยแล้วก็เพื่อนบ้าน หากคุณกำลังจะเลือกกล้วยพัดนะครับเป็นไม้ประดับในการตกแต่งสวนก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลดีๆมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าหากลงทุนปลูกแล้วต้องมารื้อใหม่ มันก็อาจจะไม่คุ้มเลยทีเดียวนะครับ และคิดฮอดอีแม่มีข้อแนะนำนะครับว่านอกจากที่หากรากของต้นไม้ทำลายส่วนโครงสร้างของเสา หรือว่าคานหรือว่ารั้วแล้วต้องการซ่อมแซมเราก็สามารถใช้ซีเมนต์นะครับมาอุดในรูโพรงต่างๆได้เพื่อให้เกิดความคงทนถาวรแล้วก็ไม่เกิดในส่วนของการพังทลายของรั้วหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆได้ด้วยนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับกล้วยพัดนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการตัดสินใจเพื่อนำมาปลูกในการจัดสวนของทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิดฮอดอีแม่ด้วยนะครับผมเองก็จะคอยนำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆท่านอีกนะครับคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ